สวัสดีค่ะร้านโยตู้ปลาค่ะวันนี้ช่วงบ่ายหมวยไม่มีอะไรทำนะวันนี้หมวยก็เลยมาไลฟ์สดคุยกับ ลูกค้าทุกท่านนะคะแล้วก็มาดูตู้ใบ ล่าสุดที่เราจะนำเสนอส่งที่มอกรุงเทพนะคะตู้ใบนี้มีขนาดที่60นิ้วนะคะกว้าง30นิ้วแล้วก็สูง30นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นรูปแบบที่ลูกค้าต้องการคือต้องการสติกเกอร์สีดำทั้งหมดรอบตู้นะคะก็จะมี ด้านพื้นแล้วก็ด้านหลัง ด้านข้าง นะคะด้านข้างทั้งหมดนะคะแล้วก็ เจาะรูทำระบบเนี่ยตอนนี้2รูค่ะยัง ไม่ได้ติดตั้งระบบ Overflow นะคะก็คือลูกค้าอยากไปลองใช้แบบรุ่นแบบไม่ใช่ระบบ Overflow ก่อนตู้ปลาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของหูช้างนะคะตัวนี้หมวยเจาะเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะส่งให้ลูกค้ามีรูทั้งหมด2รูก็คือรู นิ้วครึ่งกับรู6หุ่นนะคะเดินท่อไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้คือผลงานของที่ร้านที่จะนำส่งในอาทิตย์หน้านะคะแล้วก็กองล่างของลูกค้าเนี่ยจะมีขนาดที่ยาว48นิ้วนะคะ ความกว้างเนี่ย20นิ้วแล้วก็ความสูงของตัวตู้เนี่ยอยู่ที่15นิ้วค่ะ ช่องทั้งหมดของระบบกองล่างเนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ย1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่องและ5ช่องนะคะ รูปแบบนี้เป็นรูปแบบกองล่างที่ลูกค้าต้องการจะใส่ UV ช่องสุดท้ายเพื่อไม่ให้แสง UV ลอดนะคะทางร้านก็ได้ทำการติดสติกเกอร์ให้ ทั้งหมด4ด้านนะคะเพื่อที่จะไม่ให้แสงของ UV เล็ดลอดออกไปโดนสายตาของลูกค้านะคะ ส่วนมาดูที่งานขากันดีกว่านะคะงานขาตอนนี้หมวยให้ช่างเขากำลังดำเนินการทำการเก็บสีอยู่นะคะ รูปแบบตัวนี้จะเป็นรูปแบบของขาเหล็กกึ่งเฟอร์นะคะรูปแบบหน้าบานทั้งหมดเนี่ย
ออกมา
หน้าบานทั้งหมดเนี่ยจะเป็นกระจกทั้งหมดและก็หุ้มด้วยไม้ทั้งหมดเนี่ย สองส่วนส่วนบนและก็ส่วนล่างนะคะส่วนตัวด้านนู้นก็คือฝานะคะ ซึ่งจะทำการทำสี ดำด้านนะคะตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ด้านข้างก็จะเป็น กระจก ซ้ายขวาเพื่อที่จะนำกองล่างเข้ายัดใต้ขานะคะ ตอนนี้ยังเก็บสียังไม่เรียบร้อยนะคะอันนี้คือผลงานที่จะนำส่งในอาทิตย์หน้าของร้านโยตู้ปลาลูกค้าท่านใดสนใจในรูปแบบของงานของกึ่งเฟอร์นะคะสนใจทักและติดต่อหมวยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ